สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว ก้าวไกลจี้กรมศิลปากร กรุงเทพมหานคร โชว์หลักฐาน เทลานคอนกรีตสนามหลวงถูกกฎหมายหรือไม่ นางสาวสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยา สส.เขต 3 นครปฐม และโฆษกพรรคก้าวไกล ให้ความเห็นต่อกรณีที่ตัวแทนจากกรมศิลปากรเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.ชนะสงครามในความผิดเกี่ยวกับพรบโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พุทธศักราช 2504 ต่อผู้ชุมนุมที่ปักหมุดคณะราษฎรที่ 2 บริเวณลานปูนที่ท้องสนามหลวง เมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาว่า อยากตั้งคำถามว่าสนามหลวงหรือทุ่งพระเมรุ ตอนที่ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในปีพุทธศักราช 2520 อัตลักษณ์ที่ระบุในเวลานั้นคือลานสนามหญ้า การที่กรุงเทพมหานครมาปรับปรุงเป็นลานคอนกรีตได้รับอนุญาตจากกรมศิลปากรหรือไม่และกรมศิลปากรได้เข้ามากำกับการเทปูนทำลานคอนกรีตหรือเปล่า เรื่องนี้ควรเปิดเผยรายละเอียดของการขออนุญาตและรายงานการตรวจสอบเพื่อให้มั่นใจว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้กระทำผิดพรบโบราณสถานซะเอง แต่ถ้ากรุงเทพมหานครไม่ได้ขออนุญาตนั่นก็แสดงว่าลานคอนกรีตที่สนามหลวงไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่แรกแล้วจะมาเอาผิดคนที่เจาะพื้นปูนที่ไม่ชอบด้วยพรบโบราณสถานได้อย่างไร นางสาวสุทธวรรณยังกล่าวถึงอีกประเด็นหนึ่งโดยเปรียบเทียบว่าปัจจุบันมีโบราณสถานที่ขึ้นทะเบียนแล้วหลายแห่งถูกทำลายและสูญหายกรมศิลปากรต้องชี้แจงให้สาธารณชนทราบด้วยอย่างเช่นอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญที่เคยอยู่บริเวณหลักสี่ซึ่งอนุสาวรีย์นี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานชัดเจนการปล่อยให้ใครมารื้อถอนไปและหายไปอย่างไร้ร่องรอยแบบนี้เป็นการกระทำผิดตามพรบโบราณสถานและอนุสาวรีย์นี้ก็มีความหมายและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ประชาธิปไตยของชาติ เรื่องนี้เงียบมานานมากทางกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมต้องมีคำตอบว่ามีความคืบหน้าไปอย่างไรใครเป็นผู้กระทำและอนุสาวรีย์ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนั้นหายไปได้อย่างไรหากกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมไม่ทำอะไรเลยก็อาจเข้าข่ายการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้ นางสาวสุทธวรรณกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ